โค้ชเกาหลี ยกย่องหนึ่งนัก volleyball หญิงไทย หลังแพ้แมตช์อุ่นเครื่อง เฮดโค้ชออสตาเกาหลี ยอมรับนักตบโสมขาวมีจุดที่ต้องปรับปรุงพร้อมยกย่องหนึ่งนัก volleyball หญิงไทย วันที่ 21 เมษายน 2568 ควันหลงศึกออสตาซูเปอร์แมตช์ 2025 ออสตา volleyball หญิงทีมชาติไทย เอาชนะวีลีกออสตาเกาหลี 3-1 เซตทำให้แพ้ 2 นัดหลังก่อนหน้านี้ดาวรุ่ง volleyball หญิงไทย เอาชนะทีมวีลีกยังออสตา 3-1 เซตเช่นกัน หลังจบเกมคังซอโซออ่างงองูฮอนกฮุกยอยักษ์ออ่างงองูเฮดโค้ชวีลีกออสตาเกาหลีเปิดเผยว่าทีมชาติไทยเตรียมตัวมาได้ดีมาก จึงทำให้ผิดหวังมากขึ้นไปอีก ผมหวังว่าเราจะเตรียมตัวกันมากกว่านี้อีกหน่อย ผมสัมผัสได้ถึงความแตกต่างในการเตรียมตัวมีผู้เล่นที่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานพื้นฐานของพวกเขาจะต้องพัฒนาต่อไปนี่ถือเป็นประเด็นสำคัญสำหรับ volleyball เกาหลี นอกจากนั้นคังซอโซออ่างงองูฮอนกฮุกยอยักษ์ออ่างงองูยังยกย่องนักตบสาวไทยว่ามีความเร็วและการรับบอลที่แน่นอนทำให้ได้เปรียบกว่า พวกเขามีรูปแบบเกมบุกที่ดี พวกเขาต่อบอลและเล่นได้ดีในทุกสถานการณ์เทคนิคเกมรุกของพวกเขาดูดีและการเซตของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน อีกทั้งยังยกย่องโมเมธนัชชาสุขสดว่า ผมได้คุยกับลูกทีมและพยายามบล็อกลูกตบของเธอแต่ก็ไม่ง่ายเลยเขามีประสบการณ์มากขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น